มาฉีกกันเลยค่ะสามสองหนึ่ง อ้าว อ้าวฉีกไม่ได้เอาใหม่สามสองหนึ่ง เอิ่ม อ๋อได้ secret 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 สามสองหนึ่ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anya and Rabbit นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะน้อง Baby three กันค่ะเป็น Baby three Macaron นะคะแต่ไม่รู้ว่านี้น่าจะเป็น Baby three Macaron เวอร์สองอะค่ะ คราวนี้น้องจะเป็นแบบหูตกนะคะแล้วก็จะมี มี ตัวให้สะสมหลายสี แล้วก็ชุดให้สะสมหลายแบบเหมือนกันเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ วันนี้กล่องก็มาสีสันงดงามมากเลยเราก็จะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ นี่ มาเริ่มแกะ โอ้แกะง่ายอยู่นะคะ มีรูให้แกะอยู่ <laughs> มาเริ่มแกะ ตื่นเต้นมากเลยว่าครั้งนี้จะได้ ตัวสีอะไรแต่อยากได้ secret อะทุกคน มี secret ด้วยนะ อยากรู้จังเลยว่า secret สีอะไรอันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ ชึบ ชึบ โอเคค่ะได้ละ เมื่อกี้มันยากนิดนึง มีกี่กล่องนะน่าจะหกกล่องหรือเปล่าคะ จริงด้วยหกกล่อง นี่ กล่อง อยากได้สีชมพูอ่ะ อยากได้สีชมพู ขอสีชมพู นี่ค่ะ นี่เอากล่องไหนกันดี กล่องกลางก่อนแล้วกัน หยิบ หยิบไม่ได้ทุกคน เฮ้ยยากจังเลยอะทุกคน เอ้ยหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ ชุบเออได้แล้ว มาเริ่มก่อนแล้วกัน ขอให้ได้สีชมพู อยากได้สีชมพู สีชมพูสีชมพูสีชมพู secret หรือไม่ก็ secret อยากได้สีชมพูหรือไม่ก็ secret สีชมพูสีชมพู secret secret อันนี้มันเหมือนจุ่มในจุ่มในจุ่มก็ต้องลุ้นชุดด้วยดูกันดูกัน โอเคค่ะ หน้าสองก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มกันเลย สามสองหนึ่งกล่องเลือกของเรา สีชมพู เลยอุ๊ย ทำไมน้องเฮ้ยทุกคนปกติตากิ้งแล้วจะตากิ้งปกติทำไม ตากิ้งอันนี้มันมีแบบว่าลูกมันมีลวดลายด้วยทุกคนดู นะทุกคน อันนี้มีลวดลายด้วยนะอุ้ยน่ารักมากแล้วใส่ชุดคุณหนูมากเลยขอดูหน่อยสิคะ เป็นตัวที่ง่ายได้พอดีเลยจ้ะ ขอแล้วก็ได้เลยแล้วชุดคุณหนูไฮโซมากน่ารักสุดๆไปเลยทุกคน มา ตัวแรกของเราก็ได้สีชมพูเลย ตัวแรกของเราก็ได้โชคดีเลยตัวที่สองก็ต้องโคตรจะโชคดีนะคะ เอาสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเหลืองเพราะ Anya เคยมีแล้ว Secret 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 ขอให้ได้ secret จุ๊บ secret สามสองหนึ่งชุบ สี สีฟ้าค่ะเอา แปลกๆทุกคนเขาใส่เขาใส่ตาผิดด้านหรือเปล่าหรือก็ปกติแล้วเพราะว่า ทำไม ตัวนี้ตาตาที่มันเป็นรูปเหมือนรูปหมีอะค่ะอยู่ข้างบนแต่ทำไมอันนี้ตาที่มันเป็นรูปหมีมันอยู่ข้างล่างอะแล้วมันกลับหัวกับหางด้วยทุกคน แปลกๆฮะ แต่อย่างน้อยน้องก็น่ารักนะทุกคนน่ารักมาก อืมกลิ่นหอมมาก กลิ่น คล้ายๆกันอยู่นะคะแต่ก็ไม่เหมือนกันนะ อุ๊ยลืมให้ดูการ์ดเลย นี่ค่ะการ์ด นี่ นี่ค่ะ แล้วก็การ์ดขาวสีฟ้าค่ะ อุ้ยสีชมพูดูผิดค่ะ สีม่วง secret สีม่วงหรือไม่ secret สีม่วง secret สีม่วง secret สีม่วง secret ขอเถอะ ขอเถอะ จะได้ไหมเอ่ยทุกคน secret secret น่าเป็นสีแดงตากิ้งแล้วอะ อืมอันนี้หอมนะคะนี่ค่ะ ชุดชุดไม่เหมือนกันเลยอันนี้เหมือนกันแค่คนละสีค่ะ นี่ค่ะ นี่การ์ดน้องก็จะเป็นอย่างนี้ อยากได้ตาที่แบบว่าเป็นอย่างนี้ตาเหมือนในรูปอะ อืมงั้นคราวนี้ขอ secret หรือไม่ก็ secret หรือไม่ก็ เอิมตาแก้วอุ้ยแกะง่ายอ่ะอันนี้แกะง่ายปกติ มาฉีกกันเลยค่ะสามสองหนึ่ง อ้าว อ้าวฉีกไม่ได้เอาใหม่สามสองหนึ่ง เอิม อ๋อได้อยู่ สี เขียว ลายกิ้งอีกแล้วไม่เป็นไร อุ้ยชุดชุดน่ารักมากนี่ค่ะทุกคน <coughs> นี่ค่ะ มาส่วนการน้องก็จะเป็นอัน นี้ค่ะ ไม่ได้สีเหลืองก็ดีมากเลยทุกคนไม่ได้ซ้ำเลย อยากให้ตัวสีเขียวใส่ชุดอันนี้อะโวคาโดมันจะเข้ากันมากเลยนะคะ นี่ อยากรู้ว่าชุดเปลี่ยนได้ไหมทุกคน เฮ้ยทุกคนมันถอดได้ด้วยนะชุดอะค่ะ โอ้สองกล่องสุดท้ายตื่นเต้นมาก กลิ่นหอมทุกตัวเลยอะ เฮ้ยทุกคนเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีดอกกุหลาบด้วย นี่ดอกกุหลาบน่ารักมาก มาสามสองหนึ่ง ลูกค้า เราจะแกะแบบรวดเร็วนะคะโอ้ผิดด้านค่ะ สามสองหนึ่ง อ้าวตากิ้งอีกแล้ว ตากิ้ง น่ารักมากทุกคน น่ารักมาก ทุกคนดูหัวน้องน่ารักโบน่ารักมาก มีโบหูชุดเข้ามากสีคือเข้ามาก นี่ค่ะแก จุ๊บ ตอนแรก Anya คิดว่าตัวนี้คือสีม่วง แต่ Anya คิดว่า Anya เปิดมาได้สีน้ำเงินแต่ดูการ์ด กับอันนี้ สีเดียวกันได้เลย ก็แปลว่าคอนี้ไม่มีสีม่วงหรอแค่ คอนี้มีสีม่วงแค่เรายังไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ พี่ตก โอเคค่ะนี่ค่ะการ์ด secret จะออกกล่องสุดท้ายหรือเปล่า ไปลุ้นกันค่ะ ใต้กล่องมั่งเผื่ออาจจะมีดวงกับใต้กล่อง อันนี้อาจจะมีดวงกับใต้กล่องก็ได้ Secret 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 สามสองหนึ่ง สีเหลืองอ่ะเอ้ยแต่ชุดน้องน่ารักมากเลยทุกคน แต่ Anya เคยมีแล้วว่าสี ใช่ไหม ใช่ Anya เคยมีแล้วสีนี้ นี่ค่ะ เฮ้ยแต่น้องน่ารักมาก เดี๋ยวทุกคน มีชุดเป็นดอกไม้น่ารักมาก ตกนี่เธอเทียนี่ค่ะน่ารักมากน่ารักสุดๆ น่ารักมากส่วนอันนี้การ์ดนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ secret กันเลยนะทุกคนแต่อย่างน้อยน้องก็น่ารักทุกตัวแต่ ได้ตากิ้งทุกตัวเลย ได้ตากิ้งมาหลายคลิปแล้วเนี่ยทุกคนยกเส้นหมดเลยอ่ะ นี่แต่แรกก็จะน่ารักแบบว่า เป็นแบบว่าคุณหนูคุณหนูสีชมพูน่ารักน่ารักค่ะ โบสีเหลือง ส่วนตากิ้งแล้วก็เป็นแบบว่ามีอันนี้ด้วยค่ะมีลาย ส่วนอันนี้เป็นสีฟ้าใส่ชุดเอี้ยมรูปดาวแล้วก็เป็นตากิ้งค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสีแดงแล้วก็ใส่ โบ สี เหลืองแล้วก็ใส่ชุดดาวสีเขียวค่ะ <coughs> ส่วนตัวนี้ใส่เป็นชุดดอกไม้ สีขาวแล้วก็มีลายดอกไม้เป็นสีสีแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโบก็จะใส่สีแดงแล้วก็ ตัวก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนอันนี้เข้ามากเป็นตัวสีฟ้าค่ะแล้วก็ชุดเอี้ยมก็จะเป็นโบตรงกลางแล้วก็เป็นชุดสีฟ้าฟ้าโบน้ำเงินน้ำเงินน้องตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินค่ะ <coughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นเขียวแบบว่าเขียวอะโวคาโดนะคะ <laughs> แล้วก็โบสีเหลืองแล้วก็ใส่ชุดเอี้ยม เอิม เอิม เอิมอ๋อชุดสี ชุดสีเขียวชุดสีน้ำเงินค่ะ นี่ ก็มีทั้งหมดแค่นี้นะคะมีทั้งหมดหกตัวก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ยามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบายค่ะ